สิบล้านนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ M นับครั้งที่ หนึ่ง
ใช่เดมอนเฮดตัดเงินนะ
ห้าร้อยห้าสิบ M นับครั้งที่ สองครับ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบล้านนับครั้งที่
ได้มันโกงจริงโกงจริง
สาม
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบล้านนับครั้งที่ สี่ครับ
ให้รู้จักบ้างว่าเฮียเป็นไผ่
ครับ
ช้าๆหน่อยได้ไหม
มีอีกไหมมีอีกไหมครับ
นับช้าๆหน่อยได้ไหม
นะ
ขอเวลาคิดนิดนึงได้ไหม
คุณตติว่าไงครับ
ไงครับ
ครับ
พี่ต๊อดพี่เปาว่ายังไงฮะ
นี่ดีกว่าพักหลังผมเห็นเขาไปเป็นมือสนับแล้วคุณตั้มว่าไงฮะ
คนหนึ่งประมาณได้กี่ชิ้นอ่ะ
ตั้มว่าไงครับอันนี้ได้เราได้ไปนี่คือยังไงครับวงไฟระเบิดนะ
มีปัญหาต้องบอกงี้ดีกว่าพี่ต้าแล้วประเด็นมันคือพี่ตั้มเขานี่สนับโลซะด้วยแล้วเขาจะพลาดสนับได้ยังไง
จริงเหรอครับจริงเหรอครับถ้าอย่างนั้นเราจะนับต่อแล้วนะฮะ
ยังไงเลทตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบล้านที่คุณโอกินับครั้งสุดท้ายครั้งที่
ในห้องไหนยังไงยังไง
ด้วยเลย
แปดประมาณน่าจะ
นับครั้งที่ ห้าครับผมปิดครับ
ครับพี่เดียวคุณโอกิครับ
ขอบคุณครับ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 
จบครับผมสนับแรกครับเป็นของคุณโอกิครับที่ห้าร้อยห้าสิบล้านครับผมขอแสดงความยินดีด้วย
ครับครับครับ
แกมามาเร็ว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 
อ๋อ
ต่อไป
ก็บอกเลยว่า
ห้องสามห้องสามห้องสาม
ท่าน
ห้องสามห้องสามห้องสาม
โอกิก็จะหมดแล้วนะฮะโอเคนะฮะก็หลายๆท่านก็จะได้มีโอกาสในการประมูลละทีนี้นะ
มันประมูลได้
มุดชิ้นต่อไป
ประมูลได้กี่ชิ้นนะ
ไม่ได้จำกัดครับ
ไม่จำกัดโอเค
ไม่จำกัด
แต่ว่ารถจำกัดแก๊งละสองพัน
เฮียเฮียเอาไม้นะครับชิ้นสุดท้าย
ไม่ไม่เฮียอยากเฮียอยากได้สนับอย่างเดียว
อ๋อแล้วเงิน
โอเคนะได้ยินแว่วๆมาเฮียบอกจบสนับก็คือจบแล้วครับโอเค
เฮียเฮียอยากได้สนับกับปืนครับผม
โอ้โห
ไม่ปืนปืน
โอเคนะครับ มาดูทางด้านของ มาเชเต้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพูด stat และ detail อีกทีนึงนะครับผมเพื่อเป็นการตัดสินใจว่าทุกท่านจะไม่พลาดจริงๆนะครับมาเชเต้ครับ
เดินเดินไปไหนครับ
ที่สี่สิบห้าครับ damage เข้าเลือดโดยตรงครับผมและมีโอกาสติดสถานะเลือดไหลครับติดสถานะติดตั้งโจมตีอยู่นะครับผมจะติดสถานะวิ่งช้าสาม
เฮียไม่กลัวอยู่แล้วใครก็ได้ใครก็ได้
ครับจะติดสถานะใบด้วยกันสามวินาที
ฮะ
ผู้ที่โจมตีครับผม
เฮียยังไม่ได้กด
ติดสตาร์
อะไรต้องทำไงนะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ใส่ใส่บินได้
ฟิลลิ่งโดนยิง
ต้องไปกดยังไงต้องไปกดไงอ่ะ
ใส่ใส่บินได้ไหม
ใส่บินไว้ก่อนได้ไหมใส่บินไว้ก่อนได้ไหม
แล้วคืออาวุธที่เป็นประมูลอะไรนะจ๊ะ
ติดตัวถาวรนั่นเอง
ตอนพระจะจะประมูลให้ใครให้ใครส่งชื่อคุณมา
เฮียเฮียอีกชิ้นนึงมันมันเป็น โอ ซี นะครับปืนอ่ะเฮียมันไม่ใช่ ไอ ซี
โอเคครับ
ไม่ โอ ซี ไม่เป็นไร
มาเชเต้ครับ
เฮียชอบ
อาคมลงยานาม
เฮียเฮียชอบ โอ ซี แล้วแต่ว่า ไอ ซี มันมัน
เฮียเหลืออีกไม่ใช่เหรอ
เหลืออยู่แต่ว่าสำรองไว้ไม่เยอะ
กี่กี่ล้าน
แต่แต่มาเช
เปิดนะ
ที่เฮียยัง
มาแล้วครับน้องเชง
น็อตเชนครับโอ้โห สิบ M ครับ
ไม้อะไม้ไม้อะเฮีย
โอนเงินได้นี่โอน
เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
ได้นี่ใช่ไหมแอดมิน
ร้อยยี่สิบล้านครับผมจาก เอส เอ็ม บี ครับ
แอดมินเขาคงไม่ได้เอาเงินครบขนาดนั้นหรอกมั้งเพราะว่า
เอาเวนตี้ทีหนึ่งร้อยห้าสิบล้านครับ
ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันต้องเป็นเงินสดนะครับ
ยังไงฮะมือปืนยิงตึ้งตึ้งเสร็จปุ๊บ
โอเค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 
ไปก็ไม่พอ slow motion
slow ด้วยแล้วจริงๆแล้วเลื่อนไหลนะเลื่อนไหลนะ
ตอนนี้เขาประมูลอะไรกันเนี่ยเฮียงงไปหมดแล้ว
มาเชเต้ครับมาเช
อ๋อ
เท่าไหร่นะครับพี่
เฮียไม่เอาไม้แล้วเหรอเฮีย
เมื่อกี้ twenty
ให้เขาให้เขาประมูลกันไปก่อน
ร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ M ครับ twenty ที
เฮียได้สนับแล้วก็เฮียได้ไม้ผมว่า perfect
อันอันนี้อันนี้เขามาเชเดี๋ยวรอดูไม้อีกทีหนึ่งก่อนก็ได้รอดูไม้ก่อนรอดูไม้ก่อน
เฮียถือถือตังค์
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ของเฮียเฮียเอาไปเลยของดีๆอะ
โอเคโอเคโอเค
ร้อยเจ็ดสิบ
ไม่อันนี้ทำไมเขาประมูลกันถูกจังทำไมสนับแพงจังวะ
แต่มันเป็นว่าไง
มี
ผมนะ
เป็นจังหวะด้วย
สนับสนับมันแพง
ยังไงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านครับ
ทำไมสนับทำไม
เขาไม่มีตังค์เฮียมันแพงแล้วห้าร้อยห้าสิบล้านเฮีย
ครับผม
ทำไมอันนี้ทำไมอันนี้มันแค่ร้อยกว่าล้านเองทำไมสนับเฮียไปตั้งห้าร้อยกว่าล้านวะ
โกงไงของเฮีย
เอาเหรอ
เออเออเออได้ครับได้ครับได้ครับ
เฮียประมูลมันเป็นของโกงอยู่แล้ว
โอโอเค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 
อยู่ที่สองร้อยแล้วแต่บางเราจะเห็นว่า
ได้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 เดี๋ยวเฮียรอเล่นไม้เฮียรอเล่นไม้
มีดยัง
คาดหวังกับชิ้นนี้
เฮียไม่ต้องกลัวเรื่องเรื่องเงิน
มีดหรือยัง
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
ตัวให้ก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อชื่อแมรี่เจนนะคะเป็นนักข่าว
ครับ
ครับมาเชเต้
ครับ
รบกวนขอสัมภาษณ์คุณอั๋นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ตรงนะครับแล้วก็ทำ
คุณอั๋นรบกวนถอดรองเท้า
คุณคุณโอโอกิครับ
ตามความเข้าใจของ
อ๋อคุณโอกิโอเคค่ะขอรบกวนถอด
ไม่
รองเท้าเลยค่ะ
นั่นหมายความว่า สี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าเป็นเก้าสิบตีสามทีตายทันทีครับตีสามทีตายเท่านั้น
เฮียเฮียถอดถอดรองเท้า
หายยังหายหายยังหายยังหายยัง
หายหล่อแล้วค่ะ
นี่แค่คุณสมบัติที่ผม
หล่อแล้วค่ะหายแล้ว
นะสี่สิบห้าไม่คิดเกาะเข้าเลือดเต็ม
นั้นเดี๋ยวรบกวน
แล้วก็ทำให้
เชิญคุณโอกิด้านนู้นสักแป๊บนึงได้ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสักครู่ครับ เดี๋ยวขอใส่แว่นหล่อๆก่อน character
ได้เลยค่ะ
ที่จะล้มเหมือนโดนปืน
สองร้อยห้า M จาก เอส เอ็ม บี ครับผมขอบคุณครับ
มาทำข่าวเหรอ
ไปไปตรงไหนครับ ไปตรงไหนครับ ไปตรงไหนครับ ไปตรงไหนครับผม
ตรงนี้ค่ะ อ่ะตรงตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับครับครับ
โอ้
รู้แล้วรู้แล้วเขารู้แล้วเขานี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะรบกวนสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ครับ
วันนี้ทำไมเราถึงตัดสินใจประมูลสนับไปในมูลค่าที่สูงมากเลย ห้าร้อยห้าสิบ ล้านคะคุณโอกิ
เพราะเพราะว่าชอบสนับครับ
อืมก็คือพื้นฐานเราเป็นคนที่ชอบเล่นสนับอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ชอบเล่นสนับครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้ล่ะคะ
ก็อยากได้อยากอยากอยาก
ได้อะไรอีกไหมคะ
อยากได้ปืนครับ อยากได้ปืน
อืมแล้วในเรื่องของรถนะคะ เรามีเล็งๆไว้บ้างไหม
อ๋อพอดีพอดีไม่ไม่ไม่ชอบรถครับ
อ่าก็คือเราชอบในเรื่องของอาวุธอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้คุณตั้งใจจะ เอาอาวุธที่คุณได้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่ามี story คุณอยากจะเอาไปใช้กับแก๊งอะไรเป็นแก๊งแรกคะ
ก็ตอนตอนแรกว่าจะเข้าแก๊งแต่ว่าตอนนี้ว่าจะสร้างแก๊งเองครับ
โอ้สร้างแก๊งเองด้วย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มีชื่อแก๊งแล้วหรือยังคะ
แก๊งแก๊งโอกิครับ
แก๊งโอกิเลยอืมมีมีคิดสูตรไว้ในใจไหมคะว่าใช้สูตรสีอะไร
สีสีน้ำเงินครับ
โอ้สูตรสีน้ำเงินซะด้วย โอเคค่ะ
ทำไมอันนี้เขาประมูลแค่สองร้อยกว่าล้านเองทำไมผมโดนนะห้าร้อยกว่าล้าน
อ๋อ อันนี้มันน่าจะแล้วแต่แบบเราเสนอ rate ไปค่ะ ก็เป็นการการแข่งขันกันอย่างเงี้ยนะคะ
เหรออ๋อครับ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 
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณโอกิ
โอเคครับขอขอไปดูไม้ก่อนโอเคครับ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 
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไหมสองร้อยห้าสิบเอ็ด twenty P twenty P ครับ
ครั้งสุดท้ายครั้งที่
ว่าไงเสียไม่ได้ว่าไงเสียไม่ได้ว่าไงเร็วเร็ว
ได้ไม่ได้
นับเลยนับเลย
ได้
ห้าครับผมปิดครับ
เรียบร้อย
ขอแสดงความยินดีกับ Twenty P ด้วยครับผม สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเท่านั้นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะ
เราจะที่เชิญหา
ครึ่งๆเลยนะ
เลยครับผมผมสี
ครึ่งหนึ่งเลยจากสนับนะครับผม
มาชิ้นต่อไปครับผม
เป็นต่อไปครับ
ไปที่มีดเดี๋ยวครับมากระหว่าง
มีดมีดมีดแล้วเดี๋ยวรอปืนปิดท้ายเลยนะครับเอาละบอกเลยว่าใครตำราเซียน trick ใหม่ครับผมมีดนะฮะ
อ้าวสนับประมูลไอ้ไม้ประมูลไปแล้วเหรอ
ได้ทุกมุมทุก trick บอกเลยห้าม
ไม้ประมูลไปแล้วเอาโถเวนเอ้ยไม้ไปแล้ว
บอกเลย limited edition แน่นอนได้ถือกันคนเดียว
ไม้ไม้ไม้ประมูลไปยังครับอ๋อยังยังยังโอเคครับยังครับยังครับยัง
ไม้ที่สุดท้ายอันนี้มีด
ชิ้นสุดท้าย
นะครับผมอ่ะว่าในเรื่องมีดครับพี่ต้าเดี๋ยวรบกวน stat ให้นิดนึงฮะมีดยังไงบ้างครับ
ด้วยด้วย damage อาจจะทั่วไปปกติก็คือ สี่สิบเท่าที่รู้กันนั่นแหละแล้วก็แต่ว่าประเด็นคือมันก็ slow ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage พิษแรงกว่า Switchblade นั่นหมายความว่ามีดนี้คือมีดพิษแท้ๆเลยนะฮะแล้วก็ใบห้าวิพิษด้วยใบด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมมองว่ามันจะเกิดขึ้นในวง fight บ่อยๆก็คือมันเป็นมีดที่ดูดเกาะดูดเลือดทีละสิบห้านั่นหมายความว่าเราแทงไปสี่ห้าทีก็จะเต็มหลอดอยู่แล้วทั้งเกาะทั้งเลือดเลย
ครับผมทั้งแทงทั้งเลือดเขาลดเพิ่มเลือดตัวเองอีก
ที่น่าสนใจที่สุดคือมันมีโอกาสที่จะเข้าเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าที่เรายกตัวอย่างตามความเข้าใจเราบ้านๆแทงของหมายความว่ามันไม่สนเกาะด้วย
อะไรนะครับพี่
damage สี่สิบของมันแล้วถ้าเผื่อเราดวงดีติดใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามครั้งตายเลยนะ
ครับผม
สามครั้งตายเลยนะถ้าเผื่อมันไม่คิดเกาะสักสามทีติดเนี่ยตายยังไงก็ตายครับยังไงก็ตายแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันสามารถจะไปสู้หนึ่งหนึ่งกับไม้หรืออะไรแต่มันมีโอกาสที่ยังพอสวนแล้วเจ็บครับแล้วก็ด้วยความที่ slow ดูดเลือดใบพิษแรงกว่า Switchblade สุดท้ายมันก็เป็นชิ้นเดียว limited edition ใน Star Town เองสำหรับเล่มนี้นะ
ครับผมอ่าดูจากตัว detail มีดแล้วเนี่ยน่าจะมาจากอียิปต์ครับผมเพราะว่ามีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางครับ
อ่าเป็นแพลตินัมอันนี้เป็นลายแพลตินัม
อืมเอาละเอาละเอาละนะครับผมมีดเล่มนี้ครับ Knife ครับผมนะไม่แน่ใจว่าเป็นเซ็ตอะไรนะฮะชื่อมันนะแต่บอกเลยว่า Limited Edition แน่นอนเพราะว่า การประมูลรอบนี้เป็นการประมูลอาวุธซะด้วยสินะครับไม่เหมือนรอบอื่นๆนะ
อัน
อย่าให้ได้พลาดเลย
ขอโทษครับ อันนี้คือ Switchblade ใช่ไหมครับ
แรงกว่า Switchblade ครับแรงกว่า
ครับ
Switchblade
หน้าตา
เป็นเป็น knife ครับเป็น knife เป็นมีดนะที่ไม่ใช่ switchblade นะครับผมแต่ว่า damage แรงกว่านั่นเองอ่ะ
ขอโทษนะ
โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ มีด Arabian Sword ลายพระจันทร์ถ้าพร้อมแล้วอัดไปอยัยเสีย เริ่มครับ
บิซซี่ร้อย M ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
Private ร้อยห้า
ร้อยหกสิบครับร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
ดูเดือเว้ยดูเดือเว้ย
ร้อยหกสิบนะครับ ยังไงหนึ่งร้อยหกสิบล้านครับตอนนี้ครับ
สองร้อยครับ
Private ใช่ไหมฮะ
แล้วมันน่าสนใจมากนะมันก็ว่า Private นี่คือครอบครัวนะครับ ครอบครัวนะฮะ
อุ้ยครอบครัวด้วย
เดือดจริงครับอันนี้เดือดจัดครับผมเริ่มที่ Private สองร้อยแล้วครับมีใครให้มากกว่านี้หรือเปล่าครับ
ครับผม
มักกะหว่างจะเริ่มรับแล้วนะฮะคิดกันดีๆนะครับหนึ่งเดียวใน Star Town นะครับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับกับมีดประมูลนะฮะ
ครับเอาละครับผม Private ครับตอนนี้ สองร้อย ล้านครับ เอส เอ็ม ดี เสียไม่ได้พี่ต๊อดว่ายังไงฮะ
ดา damage สี่สิบนี่คือคือยังไงครับแทงปกติ
แทงแทงสี่สิบครับแต่แต่ว่ามันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าเลือดเลยไม่ติดเกาะ
ก็คือแบบว่าสมมติว่าผมแทงไม่หนึ่ง
มันผมผมผมไม่ชอบ ผมจะเอาไม้ไอ้ผมจะเอาปืนครับทุกคนปืน เพราะว่าปืนยิงเลือดเลือดรถ
มันไม่คิดเกาะเขาจะเกาะเต็มอะไรเรื่องของเขาไม่เกี่ยวเลย
อ๋อแต่เข้าเลือดเลย
ถูกต้องแล้วผมยกตัวอย่างอันนี้ขออนุญาตแล้วกันเราเสียเวลาที่นะ private สมมุติว่าสมมติบางทีเรา สองร้อย เอ็ม ไปตีมีดเป็น Switchblade บางคนไม่ติดนะอันนี้อันนี้อันทุกท่านรู้ดีถูกไหมแต่นี่ สองร้อย เอ็ม
จบเลย
ดีดีกว่า Switchblade จบเลยถ้าลองคำนวณดูว่าสมมติถ้ามี สามร้อย เอ็ม ตี Switchblade มีโอกาสไม่ติดไหมเป็นไปได้นะเพราะตรงนี้ผมยังมองว่าค่อนข้างจริง
อ่าเผลอๆนี่อาจบานปลายได้นะครับผมถ้าใครไปตี Switchblade ปกติ
ถูกต้องครับบางหลายหลายท่านตีก็จะรู้ว่าเคยทะลักไปกันกี่ร้อยแล้วซึ่งเนี่ยสองร้อยอยู่ข้างหน้าเนี่ยหยิบไปได้เลยแรงกว่าดีกว่ามีเจาะเกาะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใครให้แล้วน่านำให้ครอบครัว Private เลยนะครับที่ สองร้อย เอ็ม ครับมาก็บอกเชิญครับ
ครับผมสองร้อยล้านจาก Private ครับ
แสดงว่าคนอยากได้ไม้ทุกคนคนอยากได้ไม้คนอยากได้ไม้
แต่วันนี้ เค โอ ดี ก็มาครับผมแต่ยังเงียบอยู่ครับฮิโรชิก็มานะเออสองร้อยล้านจาก Private นับครั้งที่สองครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับอาวุธชิ้นนี้ damage แรงด้วยครับ slow อีกต่างหากครับรอบนี้ฮะสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ้าวช้าไม่ช้าก็ดูจากเปอร์เซ็นต์เอาครับ
มันแทบจะไม่ต้อง
Private ครับ
เกาะเลย
สองร้อยล้านนับครั้งที่สามครับ
แล้วผมจะบอกว่า slow เดิน
สองร้อยสองร้อยสองร้อยหนึ่ง M ครับสองร้อยหนึ่ง M
สองร้อยหนึ่ง M ครับผม
ใช่เพราะว่าไปตี Switchblade มันหลายที
ครับผมสองร้อยหนึ่งล้านครับจาก เอส เอ็ม ดี นับหนึ่ง สองร้อยหนึ่งจาก เอส เอ็ม ดี นับครั้งที่สอง สองร้อยหนึ่งล้านจาก เอส เอ็ม ดี นับครั้งที่สาม สองร้อยหนึ่งล้านจาก เอส เอ็ม ดี นับครั้งที่
เฮียเฮียเฮียไปตู้ตู้ตู้มีตู้กดเงินไหมมีตู้กดเงินไหม
มาเลย
มามาตู้กดเงินไปตู้กดเงินนะ ไปตู้กดเงินแป๊บนึง
ครอบครัวครับครอบครัวครับ ครอบครัวที่เดือดอยู่แล้วก็จะบอกว่าเดโล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ผมมั่นใจว่าเขาไปสู้ไม้
อยู่อยู่อยู่ตรงไหน ตู้ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหน
ออกไปด้านนอก
อ่ะแล้วจะเข้ามาทันไหมเนี่ย
ทันทันไหมทันทันทันอยู่แล้วแหละ
ทันชัวร์นะ
ไม้เขาอยากได้อะผมว่าเขาอยากได้เยอะเฮียไม้แล้วเฮียจะรีบกดเงินทำไมสภาบอก
ไม่ไม่จะจะดูก่อนจะดูยอดก่อน
เฮียล็อกไว้อะเฮียมีเงินเท่าไหร่เฮียดูในโทรศัพท์ได้ครับ
มาไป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 
เฮียกดดูในโทรศัพท์
ไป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 ในงานก่อนไปในงานก่อน
กดกดดูในโทรศัพท์
ไม่แน่ใจว่ามีเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยแป๊บนึงเดี๋ยวต้องไปดูแป๊บนึง
แล้วในตัวเฮียดูแล้วใช่ไหมครับ
ในในตัวมีร้อยยี่สิบ
นั่นแหละครับ
แต่ว่าแต่ว่าในบัญชีน่าจะมีประมาณ
สองร้อยสองล้านนับครั้งที่สาม
กดต้องกดตรงไหนกดตรงไหนกดตรงไหน
จากเสียไม่ได้ครับนับหนึ่ง
กดตรงไหนกดตรงไหน
สองร้อยสามจากเสียไม่ได้นับสอง สองร้อยสามจากเสียไม่ได้ครั้งที่สามครับ
กดกดตรงไหนกดตรงไหน
สองร้อยสามจาก
ไม่ไม่กดกดในโทรศัพท์ยังไง
นับครั้งที่
เดี๋ยวด้านล่างมี
สี่ครับ
หนึ่งแล้วกดแบงค์ครับเฮีย
สองร้อยสี่ private ครับผมไม่ยอมครับเอานับครั้ง
แล้วแล้วกดตรงไหนต่อ
กดแบงค์ครับ
อ๋อแปดร้อยสิบ เอ็ม แปดร้อยสิบ เอ็ม โอเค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 
สองร้อยสี่ private นับสาม สองร้อยสี่จาก private
มีแปดร้อยสิบในบัญชี
เริ่มเลสเริ่มที่ที
ในตัวสามร้อยเจ็ดสิบล้าน
ไม่ในในตัวมีร้อยยี่สิบ
เอ็มเดียวเปลี่ยนมือแล้วท่านจะ
ในตัวมีร้อยยี่สิบแต่ว่าในในโทรศัพท์มีร้อยแปดร้อยสามสิบอ่ะ
ประมูลประมูลไปทั้งเฮียเหลือสามร้อยกว่ากว่า
ไม่ไม่ตอนตอนเนี้ยในโทรศัพท์มันมีแปดร้อยยี่สิบ
สองสามวันครับใจเย็นกว่านี้
แปดร้อยยี่สิบ
โอ้ยพี่เสียตังค์เยอะแหม
ไม่แต่ว่าแต่ว่าในในตัวมีร้อยยี่สิบนะมันรวมในตัวด้วยหรือเปล่า
ไม่ติดนะ
สามร้อยเก้าสิบล้านครับเฮีย
ไม่มันรวมในตัวด้วยหรือเปล่า
อย่างนี้พร้อมลั่นแล้วครับสำหรับไพรเวทอย่างนี้ว่าไงครับ
อ๋อก็คือ
ยังไง เอส เอ็ม ดี
ก็แสดงว่าในบัญชีมีแปดร้อยกว่าในตัวมีอีกร้อยกว่าถูกปะ
เงียบไปแล้ว
สองร้อยสี่
โชคดีนะเฮียที่ผมขายของให้เฮียทันอยู่
โอเคเดี๋ยวไปดูก่อน
สองร้อยห้าครับผมจาก เอส เอ็ม ดี ครับนับ
ทุกคนทุกคนไม่รวมกันใช่ไหมไม่รวมนะไม่รวมนะ ในในในกระเป๋ามีมีแปดร้อยยี่อ่าในตัวมีร้อยยี่แยกกันเนาะถูกป่ะแยกกันเนาะแยกกันนะ
ก็เดี๋ยวมารอดูก่อน
สองร้อยหก เอ็ม ครับ
แปดร้อยยี่บวกร้อยยี่
ปัจจุบันนี่ครอบครัวนี่สู้กับ
ไม่รวมนะ แปดร้อยยี่สิบ เอ็ม
สองร้อยหกใช่ไหม
บวกร้อยยี่สิบ เอ็ม
ครับไพรเวท
เลือกครึ่งหลอด
สองร้อยหกนับหนึ่ง
ก็เท่ากับมีเก้าร้อยกว่า เอ็ม
ล้านนับสอง
ลบห้าร้อยห้าสิบ เอ็ม
นับครั้งที่สาม สองร้อยหกล้าน
เท่ากับเหลือสามร้อยเก้าสิบ
ครับ
เหลือสามร้อยเก้าสิบ
เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่นะครับ
ถูกป่ะ
บอก
ถ้าเหลือสามร้อยเก้าสิบถูกไหม
ครั้งสุดท้ายครับผมถ้าไม่มีปัญหา
สองร้อยสองร้อย
ในตู้มีแปดร้อยสิบ
หกหก M ครับสองร้อย
สองร้อยเจ็ด
ตอนนี้สองร้อยหกครับ
แปดร้อยสิบโอเคแปดร้อยสิบบวกร้อยยี่
สองร้อยเจ็ด
ถ้าเหลือสามร้อยกว่า
สองร้อยเจ็ดครับผมไพเวทว่าไงฮะ
มีมีสี่สิบ M
แปดร้อยสิบ
เห็นไหม
บวก
แล้วกูต้องมาหาเงินใช้หนี้มึง
แปดร้อยสิบบวกร้อยยี่สิบ
เริ่มทำแล้วนะถ้างั้น
เท่ากับเก้าร้อยสามสิบลบห้าร้อยห้าสิบ M เมื่อกี้สนับห้าร้อยห้าสิบ M เท่ากับเหลือสามร้อยแปดสิบ M
ถามเท่าไหร่มางี้
สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ไม่เอาทุกคน
สองร้อยแปดครับ
ไพเวทกะเอาสุดเลยอ่ะ
สู้ได้ก็เอาสู้ไม่ได้ก็ไม่เอาครับ
ท่านนี้
สองร้อยแปดครับนับครั้งที่หนึ่งสองร้อยแปดนับครั้งที่สองสองร้อยแปดนับครั้งที่สามครับสองร้อยแปดนับครั้งที่
แลกอะแลกชีวิต
สี่เอามีดเล่มนี้ครับจะ
สองร้อยเท่าไหร่นะครับ
ของ
สองร้อยนะครับสองร้อยเท่าไหร่นะครับ
ครับ
สองร้อยสองร้อยเก้าครับสองร้อยเก้า
สองร้อยเก้าครับผม
ไพเวทสองร้อยสิบเลยไหม
เอาเลยครับเอาเลยไปแล้วครับ
นานหนาวนะครับสองร้อยเก้าครับ เอส เอ็ม ดี นับครั้งที่หนึ่ง
สุลต่านแน่เลยพี่
สองร้อยเก้า เอส เอ็ม ดี นับสอง สองร้อย
รถไม่เอาไม่อยากได้รถไม่อยากได้รถทุกคนไม่อยากได้รถครับ
สองร้อยเก้านับครั้งที่สี่ครับ
มีไหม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 สองร้อยสิบมาเด้งให้สักหน่อยนึงเร็ว
เค โอ ดี ว่ายังไงครับ
หน่อยนึงไพเวทมาสู้ก่อนน้องเร็วทีเดียว
ไพเวทก็ say goodbye แล้ว
น้อง M เดียวน้อง
ร้อยแปดไหม
เอา
เอาอะไรเอาถามเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึง
เอาสิบเออสองร้อยสิบล้านนับครั้งที่หนึ่งสองร้อยสิบล้านนับสอง
เอาไป
สองร้อยสิบล้านนับครั้งที่สามครับ
โกง
สองร้อยสิบล้านนับครั้งที่สี่ครับและยังไงนับครั้งสุดท้ายนะ เอส เอ็ม ดี ยังไงผิดหวังได้ไหมมีดเล่มนี้
เฮ้ยใครใครใครมีกาแฟบ้างใครมีกาแฟบ้างใครมีกาแฟบ้าง
ทันทีนับครั้งที่
ผมมีครับผมมีครับ
ขอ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 กาแฟหน่อย ไอ ดี สามศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม